มีอำนาจแต่ขาดเมตตาก็น่ากลัว มีเงินทองแต่เห็นแก่ตัวก็น่าเกลียด มีไม่มี ถ้าเมตตาเสียสละก็น่าคบ เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้ เอา เรื่องที่ทุกคนบนโลก เห็นอยู่แก่ ตาแก่ใจ ด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนที่เกิดมาย่อม จะประจักษ์ แก่ตัวเองอยู่ว่า ถ้า เจอคนที่มีอำนาจ แต่เขาขาดเมตตา ก็น่ากลัว คือเราก็กลัวเขา เจอคนมีเงินทองคือเป็นเศรษฐีร่ำรวย แต่เห็นแก่ตัว เอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวเอารัดเอาเปรียบ ผู้อื่น รวยแล้วไม่รู้จักพอ ยังเอาเปรียบคนจนอีก อย่างนี้เราก็ จะ เกลียดชัง คือ ไม่ให้ความ เคารพนับถือ ได้สนิทใจ แต่ถ้าเรา เจอใคร แม้เขาจะมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจ จะมีเงินทองหรือไม่มีเงินทอง คือจะเป็นเศรษฐี หรือเป็นคน ยากจนอนาถา แต่ ถ้าเขามีเมตตา เป็นคนที่ เสียสละได้ กระทั่งที่ตัวเอง ต่ำต้อย ด้อยอำนาจ หรือเป็นคนขัดสนยากจนเงินทองนั่นแหละ แต่ก็ มีเมตตา คือพอจะช่วยเหลือใครได้ เขาก็ไม่ลังเลใจ ลงมือช่วยจนเต็มกำลัง พอจะแบ่งปันเผื่อแผ่ใครได้ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็แบ่งปันได้ คนแบบนี้นี่แหละ ที่เราอยากจะคบด้วยจริงไหม มันก็เป็น ความจริง ที่ตรงๆตื้นๆและง่ายๆที่ใครๆก็ ประจักษ์ และคนแบบหลังนี่แหละ ที่ถ้าโลกใบนี้ มีธรรมะ คือมีความถูกต้องอยู่ เขาควรจะได้เป็นคนมีอำนาจ และควรจะเป็นคนมีโอกาส ได้มีเงินมีทอง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขึ้นมา เพราะถ้าได้คนอย่างหลังนี้ขึ้นไปมีอำนาจ เขาก็จะเป็นธรรมิกราช คือเป็นพระราชาหรือเป็นผู้ปกครองโดยธรรม ถ้าเป็นเศรษฐีคนมีเงินก็จะเป็นเศรษฐีใจบุญ แบบอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีในครั้งพุทธกาล สังคมก็จะร่มเย็นเป็นสุข แต่ที่พวกเรายังอยู่ร้อนนอนทุกข์กัน ก็เพราะโลกใบนี้มันค่อนข้างจะโชคร้าย ตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนาน เราได้คนมีอำนาจที่ขาดความเมตตาที่เรียกว่าทรราช มากกว่าได้ธรรมิกราช ได้เศรษฐีคนมีเงินมีทองที่เห็นแก่ตัว น่าเกลียด น่าชัง มากยิ่งกว่าเศรษฐีใจบุญคนที่มีเมตตาการุณ มันก็เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่แก่โลกมายาวนาน ที่เราก็จะต้องทำใจกันไปครับ